ทราบว่าตอนนี้คือความพร้อมของ
ก็ เรามีผู้เล่นติดแบนหนึ่งคนคือเอกวาล่านะครับในตำแหน่งกองหลัง นะครับนอกนั้นก็ somboon หมด นะครับ เกมในวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างต้องเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียนฝากไปถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนรวมถึงแฟนบุรีรัมย์ว่า ทรัพยากรหรือศักยภาพที่มีอยู่ทั้งหมดของบุรีรัมย์จะถูกทุ่มเทใช้ในวันพรุ่งนี้ นะครับเพื่อเอาสามแต้มให้ได้เพื่อผ่านไปเล่น ในรอบ อ่าต่อไปให้ได้ ผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้สำหรับทั้งสี่ทีมที่อยู่ในสายนี่นะครับต้องถือว่า ใครแพ้ก็ จบตกรอบทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้สำหรับบุรีรัมย์เล่นโดยไม่ต้องดูอะไรแล้วก็ไม่ต้องระวังอะไรอีกแล้วนะครับคือมุ่งหน้า เอาสามแต้มให้ได้อย่างเดียวเราก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปครับ
โอเคชัดเจนมาก โอเคครับครับผมครับ
โอเคครับครับ
เดี๋ยวก็อย่าไปถามที่แท็กพร้อมไหมครับพร้อมนะ นะครับสำหรับความพร้อมของบุรีรัมย์พรุ่งนี้เอ่อจะมีการวางแผนหรือเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เราเรามีนักเตะโทษแบนอยู่อยู่คนหนึ่งนะครับ อย่างอีฟเอโคล่ากองหลังนะครับทำให้เราต้องดึง ผู้เล่นเข้ามาทดแทนทำให้แผงหลังเนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ก็สามารถที่ทดแทนตรงนี้ได้นะครับในส่วนของตัวผู้เล่นที่เหลือค่อนข้างจะ somboon ดีนะครับเป้าหมายก็คือเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้ในเฉพาะการเล่นในบ้านเรามี ผู้เล่น หมายเลขสิบสองที่คอยหนุนหลังอยู่แล้วนะครับผม
แล้วการปรับเกมเนี่ยคือจะเล่นเหมือนกับเกมแรกที่เจอที่ประเทศจีนหรือเปล่าครับ
ก็ก็คงเล่นเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเราต้องหลากหลายมากกว่าเดิมครับผมเพื่อจะเอาชนะ กองหลังของฟางโจให้ได้ครับผม
แล้วจะมีการปรับเรื่องของลูกโด่งมากไหมครับเพราะกองหน้าจีนสูงมาก
ก็ ก็ใช่ครับตรงนี้เราพยายามจะปิดพื้นที่เร็วอยู่แล้วโดยเฉพาะด้านข้างนะครับไม่ให้เขาถึงสู่หน้าตัวเป้าแล้วก็ปิดในเรื่องของการคอสซิ่งกันด้วยครับผม
มั่นใจขนาดไหนครับ
ก็ต้องไม่มีโอกาสแล้วฮะแต่ว่าในคือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่เราจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับที่จะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับได้ครับ
ครับครับนะครับเยอะครับ
ครับ
ใครจะกลับ
บอกว่า